มา เอา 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 ต่อ ต่อ ต่อ
มันคือๆ นี่
เอา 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 ขี้กะปอมน้อยนี่
อุ้ย
หัวสั่นดอกๆ แดกๆ อยู่ อยากถ่ายรูปอีก เอา เอา ใหญ่กว่ามึงอยู่เนาะมันเดียว โอ้ หน้าเข้าไปแดงโหดพุ้น เจอของ เจอของ เจอของว่าซั่นวะ เบิดแล้ว สภาพเบิดแล้ว เอาเบิ่งต้นนี้ อู้ เสียง ปาทิโท แน่นอนอีหลี
ของเขาดีจริงๆ นะครับ
ของดี มันดี อู้ เอาเนี่ย เบิ่งมานี่ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ เอาไหนจักบาทหนึ่งนี่ อู้ ปาทิโท ขาดี นี่ สุดยอด สุดยอด